ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ขวัญชนกค่ะ
ขวัญชนกจะบินแล้วมาหาพี่อิ๋วสวยไหมคะ สวยไหม <laughs> ดูแซวน้องแซวน้อง ตรวจโควิดวันนั้นเจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปโรงงานอะไรนะ
ผลิตเครื่องมือแพทย์
ผลิตเครื่องมือแพทย์อยู่เขตอะไรเมียวลี่
เมียวลี่
เมียวลี่นะ ไปถึงโรงงานนี่พี่ว่าผู้ชายมาจีบแน่ๆเลย จีบแน่นอนสวยขนาดนี้ ไม่มีอะไรถ่ายคลิปเอามาอวดผู้ชายเล่นๆเฉยๆฝากน้องด้วยนะคะ ใครเข้ามารับชมคลิปนี้นะ น้องขวัญชนกนะคะ เป็นสาวอุดรนะคะ สาวอุดรอำเภออำเภออะไรนะ
ทุ่งฝนค่ะ
ทุ่งฝนนะคะ สาวอุดรสวยนะคะ โสดโสดโดยโสดด้วย เออเอ้ยใช่ไหมบ้านเดียวกันไหม
กับใครคะ
อะไรนะอะไรนะเฉลิมไอ้อะไร คนคนละอันเหรอ
อ๋อไอ้ไอ้นั้นอยู่เมืองเลยไม่ใช่เหรอคะ
เอ้ย เออใช่มันคนละศรีสะเกษหรือเปล่า เออสาวร้อยเอ็ด
ใช่ค่ะเขาอยู่ร้อยเอ็ดใช่ ใช่ใช่
เออ คนละเรื่องเดียวกัน
หนูอยู่อุดร
เออ อันนี้อยู่อุดรอำเภอทุ่งฝนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ใครเข้ามารับชมคลิปนี้ฝากน้องด้วยนะ น้องอยู่เขตเมียวลี่นะคะ จัดส่งโดยพี่อิ๋วเองนะคะ